หวัดดียูทูบและผู้ชมครับดีๆต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับ map Wasabi Piece สองกันแล้วนะซึ่งวันนี้มีการอัปเดตอีกแล้วนะฮะซึ่งการอัปเดตบอกเลยว่าราคาแพงเวอร์นะครับนะซึ่งมีดาบใหม่เข้ามาก็คือดาบนี้เลยนะฮะดาบคาตานะวิบบ็อกนะฮะนะซึ่งเป็นดาบอะไรไม่รู้เดี๋ยวผมจะลองใช้แบบสดๆให้ดูเลยนะฮะอ่าซึ่งวิธีหาเนี่ยนะฮะมันจะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะฮะ นี่ เห็นไหมนั่นไงครับมันจะอยู่ตรงนั้นเลยครับก็วิธีขึ้นไปใครที่เล่นโทรศัพท์เนี่ยก็ทำการเดินหน้าครับแล้วก็กระโดด เดินหน้าแล้วก็กระโดดอย่างนี้ครับอ่ามันก็จะเป็นการแดดขึ้นไปครับนี่ฮะ โหบอกเลยว่าราคานี่สูงมากเลยนะครับนี่เป็น เอ็น พี ซี ที่กำลังขี่ก้อนเมฆเลยนะฮะ เขาชื่อว่า นินโซโลเหรอนินโซโลซัมนะครับราคาอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบล้านนะครับนะก็ซึ่งก็แพงเวอร์เลยนะฮะก็เนี่ยก็ใครที่อยากได้ก็มาซื้อข้างบนนี้ได้เลยเพียงแค่กดซื้อก็ได้เลยทันทีฮะก็เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ให้ดูว่าพลังมันจะเป็นยังไงนะฮะ สำหรับดาบคาตานะวิบบ็อกก็ได้มาจากน้องคนนี้เลยนะฮะน้องคนนี้เลยขอบคุณมากเลยน้องที่เอามาให้พี่นะครับผมแม่นี่เขาให้ไฟ วี สอง แล้วก็ดาบ Water Box ด้วยนะฮะแล้วก็ให้นี่เลยล่าสุดนะฮะพอซื้อแล้วมันจะไปกล่องแบบนี้ อ่าไปกล่องแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมซึ่งเดี๋ยวผมจะลองกดกินเลยนะฮะเอากิน เรียบร้อยฮะกินไปเรียบร้อยแล้วมาดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะผมก็เพิ่งไม่เคยเห็นเลยก็เพิ่งมาเห็นครั้งแรกกับคลิปนี้แหละครับผมเอ้าดูกันเลยฮะ นี่ฮะ ไม่ ไม่มันเล็กจังว่าเหมือนไม่ค่อยมีอะไรเลยอะแต่ว่ากล่องมันกล่องอะดูอลังการเลยนะเออกล่องนี่ดูอลังการเลยแต่ว่าทำไมมันแบบ เหมือนดาบธรรมดาเลยฮะแต่เราอย่ามองข้ามเชียวนะมันอาจจะเก่งก็ได้เรามาดูท่าฟันกันดีกว่าการฟัน นี่เป็นการฟันแบบนี้เออ เนี่ยอ่าแล้วก็มีท่าอื่นอีกไหมนอกจากท่านี้เนี่ยไม่มีนะครับก็มีแค่ท่าฟันท่านี้นะฮะเออนี่ฟันแบบไวๆได้ด้วยครับแล้วก็ skill ของมันครับก็มีทั้งหมดสองท่าท่าแรกเลยก็คือท่านี้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เหมือนมีเมฆบึงออกมาแล้วก็มีแบบ แบบแบบยังไงล่ะอันแรกๆก็คือแบบว่าเหมือนเป็นอย่างเงี้ย เหมือนมี ยู เอฟ โอ ครับแล้วก็จากนั้นข้างบนก็จะเป็นก้อนเมฆลงมาแบบนี้เลยนะฮะ เออเหมือนเป็นการดึงเมฆเลยครับนี่ฮะท่าแรก โอ้โห เนี่ยดึงเมฆลงมาครับโอ้แค่ท่าแรกก็กว้างแล้วว่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า damage เท่าไหร่นะครับท่าแรก ท่าแรกแปดแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบนะฮะแรงเกินนะครับเออนี่ยังไม่ได้ดูท่าฟันนะว่า damage เท่าไหร่ ท่าฟันเนี่ยฟันไม่โดนเลยว่ะ <laughs> ฟันไม่ค่อยจะโดนเลยครับนะเฮ้ย ถ้าฟันไม่มี damage น่าจะมีแค่ skill นะที่มี damage นะครับ นี่ฮะ ระหว่างที่มีเมฆบึงออกมานี่ก็เออไม่รู้ว่าตอนที่เมฆลงมามันจะมี damage อีกไหมแต่ตอนเปิดอะมีครับ เออเนี่ย โอ้ยตอดด้วยนะตอดไปเรื่อยๆแปดพัน แปดพันนะคุณผู้ชมอู้ซึ่งบอกเลยว่าท่าแรกแม่งเก่งเดี๋ยวมาดูท่าสองกันดีกว่าครับท่าสองก็จะเป็นท่าไหนมาดูกัน โอ้เป็นการยิงพายุออกไปนะครับโอ้มันคือผลภัยพิบัติหรือเปล่า เนี่ย damage เท่าไหร่วะน่ะ เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับแรง เป็นการเรียกพายุออกมาครับโอ้โหนี่ฮะ คือรูปร่างหน้าตานี่มันอาจจะดูธรรมดานะแต่ว่าพลังของมันนี่ยิ่งใหญ่จัดเลยอะเนี่ยแค่ท่าแรกก็โกงแล้วอะนะ โกงมากส่วนท่าสองเนี่ย คือมันเป็นการเรียกพายุนี่โดนหมดเลยฮะ เอ๊ะช้างโดนทีเดียวนี่น่าจะตายได้เลยนะนะ คือมันแรงจัดเลยอะ ว่าไง อุ้ยไม่ไม่ตายว่ะ นั้นโดนสองทีนี่น่าจะตายนะอ่าเดี๋ยวโดนสองทีนี่แตกแน่นอน อ่ะมาดูกันว่าจะเป็นไงฮะสำหรับท่าแรกท่าแรกไม่แตกว่ะต้องใช้พร้อมกันสองท่าถึงจะแตกนะครับเออก็บอกเลยว่าโกงชิบเป๋งนะแถมยังราคาแพงด้วยนะครับ หกพัน เท่าไหร่นะหกร้อยเก้าสิบล้านนะครับขายอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ โอ้นะครับก็เป็นดาบใหม่ที่ใช้ได้เลยนะครับแต่อาจจะไม่เท่เท่าไหร่เออนะก็วิธีขึ้นก็คือเดินหน้าแล้วก็กระโดดแบบนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มวิ่งอะนะกดปุ่มวิ่งรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยขึ้นนะครับแต่พอพอเราปล่อยแล้วก็เดินหน้าแล้วก็กระโดดเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับเออก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจและรับฟาร์มเกมต่างๆขอแนะนำร้านนี้เลย EditMeis Shop ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆจะยังมีกด game pass และปุ่มพิศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux มีรหัสฟูและคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะอีกร้านหนึ่งก็มีไม่แพ้กันเอ้ยไม่อีกร้านหนึ่งไม่มีแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็ไปเกรียนคนกันดีกว่าครับคุณผู้ชม อ่ะอ่ะอ่ะเอาล่ะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV รายการแห่งความเกรียนนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาเกรียนคนกันดีกว่านะฮะอ่าดาบใหม่มันจะเกรียนขนาดไหนเชียวนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าก่อเลขมันจะหายไปไหนหมดก็ไม่รู้อ่ะ ไม่มีคนอยู่เลยเหรอเนี่ย แม่เหมือนเขารู้เลยว่าภัยพิบัติกำลังมาเยือนนะก็เลยแบบว่าหนีไปที่อื่นนะครับเออเงียบเลยนะฮะโอ้ยไปดูเกาะนู้นกันดีกว่านะครับรู้สึกว่าเกาะนู้นต้องมีคนอยู่แน่ๆวินั่นไง นั่นไงเจอแล้วเบอร์เกอร์เมฆบึงนะครับนี่ฮะมีคนมีดาบใหม่ด้วยนะคาดว่าคนที่อยู่ในนี้น่าจะเก่งน่าดูนะฮะเราจะไปฆ่าเขาแล้วกันนะฮะ เฮ้ยเก็บค่าคุ้มครองเก็บค่าคุ้มครองอืมอะไรอะไรอะไรอืม คิดว่ามองไม่เห็นละน้องตานตาน แหมบอกเลยว่าไม่มีใครเอาผมลงอะตอนนี้นะครับ คือมันตึงเกินนะครับนะก็ซึ่งเออน้องหมาตัวนี้ใครทำอะไรเขาเฮ้ยอย่าไปรังแกสัตว์ปะโท แม่สัตว์คุ้มครองนะสัตว์หางกระดิ่ง เจ้าไหมล่ะ <laughs> อะไรกันนะน้องเขาบอกอะไรนะ เขาบอกว่าโอเปโตโอเปโตอะไรนะเอ้ยเดี๋ยวโดนสวน ยังไม่ทันอ่านเลย โอ้ยอย่างนี้มันครับอย่างนี้มันครับมีคนมาเล่นด้วยครับ มันเลย เฮ้ยไม่ได้ set spawn ไว้ว่ะเอาเป็นว่าเราจัดการคนนี้กันดีกว่าเรียบร้อยนะครับเออไปไปตามเก็บค่าคุ้มครองต่อครับ แหมคาดว่าตอนนี้กำลัง กำลังหลบหนีอยู่นะนะไม่จ่ายหนี้เออ หนีเฉยเย็ดเข้ แม่หนีไปฟาร์มก่อนนั้นนี่เองครับ ตายอ่าตาย ช็อตนี่ฮะคือมันมากครับคือแบบแค่กดปุ๊บกดกิ้งเดียวแตกเลยนะฮะโอ้โห คือมันมันจริงๆอ่ะนะโอเค นี่ครับยิงลมเข้าไปเรียบร้อย <laughs> วันนี้ไม่ได้เกิดหรอกบอกเลยเอออ่ามีคนเกิดมีคนเกิดไปอีกแล้วครับ ไม่ได้ไม่ได้เล่นแล้ววันนี้เอาเอาอุ้ยมีสวนมีสวนยัดขี้ เดี๋ยวนี้แบบว่ามีสวนอื อ่ะวันนี้ก็พอเพียงแค่นี้แล้วกันนะฝากไว้ก่อนเถอะวันนี้นะก็เดี๋ยววันนี้ก็พอเพียงแค่นี้ก่อนนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราค่อยค่อยมาเกรียนคนอื่นวันหน้าแล้วกันนะเดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่ก่อนไปฮะ ปล่อยไปไม่ได้จริงๆครับนี่เรียบร้อยไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า